สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะ เราจะมาดูทะเลสาบทุกคนดูสิ ดูน้ำแข็งทั้งนั้นเลยทุกคน ดูดิ ลงไปเดินได้นะเนี่ย ลงไปเดินได้นะเนี่ยทุกคนดูสิ เราจะให้ทุกคนดู เดี๋ยวเราจะพาทุกคน พาทุกคนไปเดิน ไปเดินดู เห็น ทุกคนมาเดินดู อีกฝั่งยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอ่ะ ดูดิ ทะเลน้ำแข็ง ดูทะเลน้ำแข็ง นี่ทุกคน ฝั่งนี้เป็นน้ำเลยนะทุกคนดูสิ แต่ก็ยังไม่หมดนะ แต่ก็เนี่ยยังดีกว่าฝั่ง แต่ฝั่งนี้เป็นน้ำแข็งอ่ะ ดูดูเดี๋ยวเราจะพาทุกคนดู ดูดิ ดูฝั่งนี้นะ แค่แค่ถนนกั้นนะทุกคน ไม่เข้าใจดูสิ ฝั่งนี้ เป็นน้ำแข็ง ดูฝั่งนี้ ดู ดูฝั่งนี้ทุกคน ดูสิ ดูฝั่งนี้เป็นน้ำแล้วเพราะว่าตะวันน่าจะมาทางนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ไปเดินดู พาทุกคนไป ไปดูตรงสะพานนะ นี่สะพานหน้าร้อนคนเขาจะมา สะพานเนี้ย เนี่ยทุกคนดูสิ เออ ดู อุ้ยนกเป็ดน้ำทุกคน ดูสิเขาไม่หนาวเลยเนาะ เป็ดเป็ด เป็ดน้ำ เป็ดน้อย พวกเจ้าไปไหน เจ้าคืออยู่ตัวคนเดียว เจ้าบ่หนาวเตี้ย โอ้ยน่ารักอ่ะ ดูสิ ดูสิทุกคน โอ้ พวกอยู่ทางนู้น นี่ทุกคน เราจะให้ดูนะ ดูเป็ดน้อยเนี่ย กับกับ นู่นพวกเยอะ ดูทุกคน ฝั่งนี้เป็นน้ำเลยนะ เพราะว่าตะวันมัน ตะวันเยอะ แต่ฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอ่ะ เนี่ยน้ำแข็ง ตลกมากเลย ทะเลสาบอันเดียวกันนะ อืมดูดูดูเจ้าเป็ดน้อย เจ้าเป็ดน้อย โอ้เขาไม่หนาวเนาะ ไม่หนาวเหรอ เป็ดน้อย โอ้ น่ารัก นี่ทุกคนฝั่งนี้เป็นน้ำเกือบหมด น้ำแข็งเกือบหมดเลยนะ ดูสิ ดูดู เนี่ยเป็นน้ำหมดเลยนะฝั่งเนี้ย เนี่ยฝั่งนี้เป็นน้ำเกือบหมดแล้วเนี่ย เนี่ยเป็นน้ำเกือบหมดแล้วจ้า แต่มาฝั่งนี้ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ดูสิ น้ำแข็งทั้งนั้นเลย นู่นโลยา ตรงนี้ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอะทุกคน สุดยอดเลย เดี๋ยวเชื่อเลย เดินไปดูซิ เพราะว่าฝั่งซ้ายตะวันอาจจะแดดเยอะเนาะ ฝั่งขวาอาจจะไม่แดด ดูดิ โอ้ยเลิกงานแล้วมันเดินออกกำลังกาย ก็มีคนนะทุกคนนะเขามาตากแดดดูอ้าวโอ้ย รถมาข้างหลังดูสิรถให้เขามาก่อนรถใหญ่ด้วย หลบหลบ Maybe can see see
Yeah,
ว้ายรถ โอเคเฮ้ดูดิข้ามมาสะพานทุกคน รถพ่อใหญ่พ่อใหญ่แกจะไปขนฟืนบ่พ่อใหญ่แกจะไปขนฟืนมั้งเราก็เลยเดินมาอืมเนี่ยมีคน เนี่ยฝั่ง ฝั่งซ้ายนี่เป็นน้ำเยอะมากเลยนะ อาทิตย์นี้น่าจะโอ้เป็ด ตัวใหญ่มาก อาทิตย์นี้น่าจะ น่าจะหมดนะ ฝั่งซ้ายเนี่ย Why this way have water already? ฮะ This way have น้ำแข็ง Ice ดูเป็ด โอ้ย เป็ดอย่างสวยเลยอะทุกคน สวยงามมากเป็ด เขาหากินอะไรในน้ำหากินอะไรในน้ำแข็งดูสิโอ้เป็ดอย่างสวยเลยอะสวยสีเขียว หัวสีเขียวเลยเป็ด น้ำแข็งนะทุกคนฝั่งเนี้ย แบบยังไม่กระดุกกระดิกเลยน้ำแข็งเยอะ เป็นน้ำแข็งเลย หน้าร้อนนะ ก็จะมาว่ายน้ำกันตรงนี้ นี่ดู สงสัยที่คุณลุงเขาเป็ดหรือเป็ดน้อย เป็ดน้อยน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะลงไปดูน้ำแข็งนะทุกคน ให้ทุกคนดูว่าฝั่ง ฝั่งขวาเนี่ย ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs> โอ้ ดูดิ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยอ่ะ เออ น้ำแข็งจริงๆเลยนะเนี่ย อุ้ยดอกไม้เริ่มออกแล้วนี่ทุกคน ดอกไม้สีเหลือง สวยมาก มีดอกเดียว เดี๋ยวจะไปดูตรง ให้ดูน้ำแข็งดูดิ นี่ที่ฟินแลนด์นะคะทุกคน แต่ตอนนี้ไม่ค่อยหนาวเลยนะ เพราะว่าก็อบอุ่นเนาะ ออกมาเดินข้างนอกก็โอเค ไม่หนาวมาก ดอกไม้ one flower แล้วเดินไปดูข้างในกัน ว่ามีอะไร นี่ทุกคน ดูเป็ดอย่างสวยเลย เนี่ย เขาไม่กลัวคนนะเป็ดที่นี่ อ่า คอสีเขียวนะ สวยงามมาก ดู นี่ อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้สีลายทุกคน ไข่ปะ ไข่เป็ดเหรอ ทำอะไรจ๊ะ โอ้ เนี่ยสองตัว ขึ้นมาตากแดดนะ สวยสวย มีแต่ตัวสวยๆ เป็ด มีแต่ตัวสวยๆเลยทุกคน โอ้โห สุดยอด นี่อีกตัวหนึ่งนะทุกคนดูสิ เยอะมากเลยนะเป็ดที่ฟินแลนด์เนี่ย เขาก็ไม่จับนะจ๊ะทุกคน เขาถึงไม่กลัวคนไง เขาสามารถอยู่กับคนได้ทั้งเป็ดทั้งกวางทั้งกระต่าย ดูดิ สวยมากเลย คนเขาก็ไม่ตกปลา เราก็มาดู ท้องทะเล เดี๋ยวหน้าร้อนเราจะพาทุกคนมาปิ้งย่าง ไส้กรอก นี่ ใครมีคู่รักซื้อกุญแจมาของนะคะ ใช่ไหม เป็นสัญลักษณ์ว่าได้มาที่นี่ นะทุกคน โอ้เนี่ยมาตั้งแต่วันที่ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก็เป็นสัญลักษณ์เนาะดูเป็ด อืม เราเดินมาทุกคน โอเค เราก็จะเดินไป เนี่ย มันเป็นเกาะเนาะตรงเนี้ย เป็นเกาะ ก็ออกมา จะมีสะพานออกมา คือเป็นเกาะแบบว่าเอาไว้ให้คนมา ว่ายน้ำนู่นนี่นั่น เห็นไหมเป็นเกาะจากทางนู้น เป็นเกาะ โหดูต้นไม้ตัวนี้จะตายแล้วนะเนี่ย ใหญ่มาก อะไรคะ แผนที่เหรอ อ๋อ เขาทำ เนี่ยดูสิ ทำอะไร แผนที่ อ่านเอา โอ้โห ดูสิ น้ำแข็ง ทุกคน อย่างกว้างเลยนะ ทะเลสาบตรงเนี้ย ไปถึงไหนตอนไหนแบบกว้างมากเลย นู่นโลยา ฝั่งข้างนู้น หน้าร้อนก็จะมีพวกเรือพวกอะไรมาเพียบเลยนะทุกคนตรงนี้ แข่งเจ็ตสกงเจ็ตสกีกัน โอ้เพียบ เอาว่ายน้ำเป็นที่ว่ายน้ำเห็นปะ เนี่ยหน้าร้อนเดี๋ยวเราจะ ข้างในนู้นเดินไปข้างในอ่ะจะมีที่ ย่างไส้กงไส้กรอก เนี่ย เอาว่าเขามี โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย